อย่าง trailer ที่ปล่อยออกไปเนี่ยได้ข่าวว่า3
ค่ะ
ล้านวิวแล้วเป็นยังไงบ้าง
ว้า
ถล่มทลายมาก
ว จริงเหรอ3 ล้านวิวเลยเหรอ
ชอบมาก
ปลื้ม
ว้าว
ปลื้มใจเพราะว่าเราก็พูดประโยคเดิมๆครบ3 ล้านครั้งแล้ว เราก็ ขอบคุณทุกคนนะคะจริงๆที่ช่วย สนับสนุนแล้วก็ support เรา
ใช่ขอบคุณที่ support มาตั้งแต่แรกเลยถึง
ตั้งแต่ศูนย์วิว
ใช่
จนตอนนี้
ตั้งแต่เป็นยังไม่เป็นรูปเป็นร่างด้วยซ้ำมันเป็นแบบมัน่แค่เนี้ย
ใช โอ้ยจำได้เลยว่าตั้งแต่แบบตอนนั้นแบบประกาศว่าจะได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบตอนนั้นนะเรายังจำวินาทีนั้นได้อยู่เลยว่าแบบคนเริ่ม
อ่าฮะ เข้ามา
ถามว่าใช่เราคือใครอะไรยังไงจนวันนี้มันแบบ
ใจฟูมากๆอืม
ใช่มัน
เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
เรามีแบบจะมีแบบตอบแทนแฟนคลับอะไรอย่างนี้ไหมถ้าแบบไปครบแบบ10 ล้านวิวอะไรไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหนูคิด mission ให้ใหม่แล้วเดี๋ยวแบบ ประกาศเลยว่าแบบถ้า10 ล้านวิวจะทำอะไร
<laughs> ก็ต้องคิด mission ใหม่ใช่ไหมโอเค
มันไป อ่ะใช่ถ้าสมมติว่ามันได้ถึง10 ล้านวิวเราอยากจะให้มันมี mission อะไร
อืม
ไปเที่ยวต่างจังหวัดไหม
ทะเลเหรอ
เราอาจจะได้ไปทะเลก่อนหน้านั้นเราก็ได้แบบ anyway สักอย่างหนึ่งเขาใหญ่เอยใดอะไรสักอย่างไหม
โอเคได้
ได้โอเคไปไปไป10 ล้านก็เดี๋ยวฟินขับรถพาน้องไปต่างจังหวัด ทำไมเบคสบาย ตลอดเลยอ่ะ
ไปเต้นแล้วไง
เบคพาพี่ไปบ้างดิแบบ พาพี่ไปทำซัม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 
หนูพาพี่ไปเมืองนอกไงหนูพาพี่ไป graduation ของหนูรับปริญญา
โอ้ยตอนนั้นมันก็ไม่น่าจะ10 ล้านวิวแล้วเนาะมันน่าจะประมาณแบบ
100 ล้านเหรอโอ้ย
ร้อยล้าน 50 ล้าน มันเลยมันสุดๆ